มาข้อ60นะ60บอกว่าจากรูปเนี่ยสามเหลี่ยม ABC มี BC เป็นฐานยาว40เมตร เห็น BC นะข้างล่างนะ40ตรงนี้นะครับ เป็นฐาน แล้วก็ AD เป็นความสูงยาว15เมตรนะฮะตรงนี้ความสูงยาว15เมตร สามเหลี่ยม ACE ACE ก็คืออีกอันหนึ่งที่อยู่ด้านบนนะครับ มี AE เป็นฐานยาว28เมตร อันนี้พยายามจะเติมรูปให้ก่อนนะ AE เป็นฐานยาว28เมตร แล้วก็ CF เป็นสูงยาว19เมตรครับผม อย่างนี้ประมาณ จงหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมนะ A B C E A B C E อ๋อก็คือสามเหลี่ยมสองรูปรวมกันใช่ปะอุ้ยนี่ง่ายเลย สูตรสามเหลี่ยมคืออะไรฮะ ช่วยหน่อย เย้ยไม่ใช่ <laughs> โอเคไหม พื้นที่สามเหลี่ยมคือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ก็แทนค่าสูตรได้เลยนี่เพราะเขาให้ฐานให้สูงแล้วไง เห็นไหม มันก็คือสามเหลี่ยม ABC บวกด้วยสามเหลี่ยม ACE เห็นไหมฮะ สามเหลี่ยม ABC ก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคือเท่าไหร่ครับ ได้หน่อยแล้วฐานคือเท่าไหร่ เก่งมาก40สูงเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วอ่ะอีกตัวหนึ่งมาเศษ1ส่วน2คูณฐานคือเท่าไหร่ ใจเย็นดูให้ดี28สูงคือเท่าไหร่ ถูกต้องอ่ะคิดเลขใช่ไหมฮะ ตัดไปเหลือ20ตัดไปเหลือ14นะครับ20คูณ15ก็เป็นเท่าไหร่ฮะ20คูณ15โอเคตัวหลังได้เท่าไหร่ครับ14คูณ19ครับ คิดยังไงฮะกดเครื่องเหรอ266นะฮะ ทีนี้มันมีวิธีที่คิดง่ายกว่านั้นไหมไอ้14คูณ19น้องคิดยังไง คุณในใจอ่ะพี่แนะนำวิธีคิดที่ง่ายกว่านี้ครับดู ให้คิดอย่างนี้ เอา14คูณ20ครับได้เท่าไหร่ มองไม่เห็นนะ14อันนี้คิดในใจได้แล้วลบออกด้วย14ครับใช่ป่ะเพราะว่ามันคูณแค่19ทันไหม ก็จะเป็น266จบ คิดอย่างนี้ ไม่ต้องกดเครื่องนะครับ ไม่ต้องคูณเลขเยอะ นะเพราะว่า14คูณ20คิดในใจได้อยู่ละ280ลบออกด้วย14ตั้งเลขนิดนึงลบง่ายกว่าคูณถูกปะเหลือ266สรุปรวมความได้เท่าไหร่ครับ ลงท้ายด้วย6ต่อด้วย6ข้างหน้าเป็น5ตอบ566ครับ ตอบก็ เก่งมาก ไม่ยาก